สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Ford Ranger XLT กันนะครับ ในชุดแต่ง เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ Spider อย่างที่ ทุกทุกท่านเห็นเลยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น ชุดแต่ง เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้จะเป็นสีขาวตัดสีดำนะครับ ด้านหน้าของตัว Ford Ranger XLT ตัวนี้เราได้มีการเปลี่ยนกันชนด้านหน้าทั้งหมด ให้มี ความโดดเด่นตรงที่มีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับเป็นตัว C กลางคืนมันก็จะสว่างนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ แล้วเป็นกระจัง ที่ เป็น เอฟ โอ อาร์ ดี สีขาวตัดกับดำซึ่งตัดกับตัวรถสีขาวนะครับ พร้อมกับตัวที่เรียกกันง่ายๆว่าจมูกหรือว่าสกู๊ปหน้ารถที่เป็นสี ดำตัดขาวทูโทนนั่นเองนะครับ ก็จะมีตัวครอบไฟหน้า นะครับ ทั้งสองด้าน ที่เพิ่มความดุเข้ามานะครับ มาพร้อมกับซุ้ม ซุ้มล้อที่มีขนาด หกนิ้ว จริงๆมันก็ไม่ถึงหรอกแต่ว่ามันก็ดูประมาณเหมือนหกนิ้วแล้วเรียบไม่มีหมุดนะครับ ตัวนี้ อ่ะ แล้วก็จะเป็นซุ้มล้อ ซุ้มล้อตัวนี้เนี่ยเราใส่ ให้มันดูเข้ากับรูปชุดแต่ง เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งจะมาพร้อมกันในรูปของ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ตัวนี้ มาพร้อมกับตัวแต่งล้อออฟโรดตัวนี้นะครับ เป็นล้อซีรีส์ สองหกห้า เจ็ดสิบห้า อาร์ สิบหก นะครับ ซึ่งแม็กภายในนะครับก็จะเป็นขอบ สิบหก นะครับ ตัวนี้ที่ผมเลือกซีรีส์นี้เพราะว่ามันจะทำให้ ล้อเต็มซุ้มนะครับ ไม่ได้ดูเล็กไปใหญ่ไป และก็ให้ความนุ่ม ขณะที่เราใช้งานแล้วก็เป็นความสวยงามนะครับ ไปด้านข้างก็จะมีตัวครอบ แก้มตัวนี้เป็นสีดำด้านนะครับ เพื่อให้ไม่เห็นตัวโครเมียมของตัวรถนะครับ เพิ่มความดุที่ให้มันตัดกันกับตัวสีดำนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับตัว สติกเกอร์เป็น Ranger ที่สาดโคลนไม่เยอะไปนะครับ ผมเลือกมาให้เข้ากันกับตัวใน XLT ตัวนี้ที่ มันทำให้ท่านผู้ชมมองว่ารถมันมีความดุแล้วดูว่ารถมันดูสวยงามนะครับ พร้อมกับตัวกันรอยตัวนี้ที่อยู่ ตรงประตูมือจับนะครับ ตัวกันรอยตัวนี้ที่อยู่ตรงประตูมือจับแล้วเราก็ จะมาดูกันในตัวส่วนของ roll bar roll bar ตัวนี้นะครับเนี่ย จะเป็น roll bar มีแขนที่เรียกกันภาษา เราเราเลยคือ roll bar มีแขน แต่ว่าตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยใส่ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยผมอ่ะ แนะนำว่าเพิ่มถาดตัวนี้จะดูสวยกว่า เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ ตัวนี้ ไปจนด้านหลังนะครับไปด้านอ่ะมาด้านหลังกันนะครับด้านหลังเราก็จะ เพิ่มเติมในส่วนของครอบไฟท้ายครอบไฟท้ายให้ได้ดูว่ารถ เพิ่มความ ดุสวยนะครับพร้อมกับกันชนหลังที่เป็น Outlander ผมเลือกยี่ห้อนี้เพราะว่าหนึ่ง ราคา ย่อมเยาไม่สูงมากจับต้องได้แล้วก็แข็งแรงนะครับทนทานมาพร้อมกับหูลากตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถไปใส่พวกวินพวกชุดลากอะไรได้หมดเลยตรงนี้นะครับอ่าและที่สำคัญ เซ็นเซอร์ที่ยังคงมีอยู่เหมือนเดิมผมนำมาติดตั้งให้พร้อมกับชุดกันชนตัวนี้ได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลา คุณลูกค้านำไปใช้ ก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ อ่าไม่มีผลอะไรกับระบบไฟตรงนี้นะครับเพราะว่ามีเซ็นเซอร์ติดตั้งได้ปกตินะครับมาพร้อมกับความสวยงามของหางดาบที่มีตัวครอบฝาท้ายเปิดเข้ามาอย่างนี้นะครับอ่าได้โอ้หนักครับผมหนัก <laughs> อ่ะนะครับ ไปด้านข้างก็เหมือนกันตัวนี้ ในรุ่น นี้ก็คือรุ่น XLT ที่ผมนำมารีวิววันนี้นะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูก็คือเป็นรุ่น XLT นะครับ Ranger สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอ่านี่มีฝาถังน้ำมันขึ้นมาหน่อยนึงให้ดู ไม่โล่งนะครับพร้อมกับซุ้มก็จะเข้ากันหมดทั้งซุ้มและฝาถังน้ำมันและก็สติกเกอร์นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นรุ่น XLT ย้ำอีกทีว่าเป็นรุ่น XLT นะครับเป็นรุ่น XLT อ่าผมมีทั้งออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะครับถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็จะอยู่ที่ราคา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับแต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็จะอยู่ที่ราคา เก้าแสนสองพัน บาทนะครับ โอเค หาก ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากชมรถดูรถตัวจริงก็เชิญเข้ามาได้ที่โชว์รูมฟอร์ดกาญจนบุรีนะครับมีเซลล์ฝ่ายขายอยู่ด้านหน้าบริการคุณลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ